วด ไส้งัวพี่น้องครับ ไส้อ่อนงัวครับพี่น้อง อุ้ย ซี้น 30 กีบ เอามาห่อพี่น้อง ห่อไส้งัวครับพี่น้องครับ ไส้งัว ไส้งัวอ่อนๆ นี่ใหม่ๆ สดๆ เอามาห่อ 30 กีบพี่น้อง จวดจวดจวด 30 กีบ ไส้อ่อนซอยมาเรียบร้อย ไส้อ่อน ซี้นตอนบักใหญ่ ห่อใส่กันพี่น้องครับ 30 กีบ ห่อใส่ ใส่กับซี้นนำ นี่ ว้าย แจ่วบัดนี่ มวบ คนไม่เคยกินอาจจะไม่รู้รสชาติแบบนี้ มันสุดยอดจริงๆ พี่น้องเอ้ย ชมคลิปเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้จารย์หลอยสิพามาเฮ็ดแนวกินอยู่ผู้เดียวครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ อยู่เฮือนนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดแนวกินนั่นก็คือจุครับพี่น้องครับ พอดีเพิ่นเอาลูกเขยลูกใภ้ก็เลยได้ซี้นงัวมาพี่น้องครับ งัวเพิ่นขายเองสดๆ พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย 30 กีบ เนื้องัวใหม่ๆ สดๆ พี่น้องเอ้ย ตับก้อนบักใหญ่เลยพี่น้องครับ นี่ครับนี่ ซอยจุนำกันพี่น้องครับ บัดนี้ คิดอยากหลายมื้อแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เพราะว่างัวบ้านเจ้าของบ่กล้ากินดิบเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอา ขอโทษขออภัยหลายๆ คลิปนี้สิเฮ็ดจุครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านคือเก่าพี่น้องนะครับ ทีมงานกำลัง เนี่ยครับ ทีมงานเชฟใหม่เพิ่นพากันเฮ็ดไฮ่ใส่มันอยู่ครับผม รถไถเพิ่นบึ้ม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 อยู่พี่น้องเอ้ยนะครับ จารย์หลอยก็เลยสิโซโล่ผู้เดียวครับพี่น้องมื้อนี้ มาซอยจุนำกันครับพี่น้องครับ ได้เนื้อครับ 30 กีบนะครับ แล้วก็มีไส้อ่อนพร้อมพี่น้อง นี่ไส้อ่อนครับพี่น้องครับ ของแท้ครับพี่น้องครับ ไส้อ่อนครับผม มาจุนำกันพี่น้องครับมื้อนี้ครับ เมนูยั่วๆ ครับพี่น้องครับ สำหรับคนมักซอยจุพี่น้องครับ อ้าว ผู้ใดบ่มักก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ซอยจุ เอ้ย คือจะกินหลายมื้อแล้วพี่น้อง มาพี่น้องมาจวดๆ นำกันครับ ซอยจุครับผม ซอยจุครับพี่น้องครับ ซอยจุมื้อนี้ มา มาพี่น้องมา โอ้ย ตับก้อนบักอย่างงามเลยครับ งัวเพิ่นเฮ็ดกินดองครับนี่นะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จัดงานนะครับ ไปผูกแขนกันซื่อๆ ก็เลยได้ซี้นมานำพี่น้องครับ ได้ซี้นงัวนะครับ เนื้องัวใหม่ๆ สดๆ ครับพี่น้อง ได้ฮอดไส้ ไส้อ่อนนะครับพี่น้องมื้อนี้ มาสิพาจุนำกันพี่น้องครับ จุ จุ มื้อนี้จุ จุ โอ้ แมงวันมาแล้วพี่น้องเอ้ย มีบักสะจาดพร้อม บักสะจาดพร้อมมื้อนี้ อยู่เฮือนผู้เดียวพี่น้องครับมื้อนี้ มีแต่คนกินเบิดแล้ว จารย์หลอยหัวแต่สิได้กินนี่แหละครับพี่น้อง มา มาจุตับนำกันพี่น้องครับ โอ้ แมงวันมาแล้ว จวดจวด เอาพี่น้อง ขั้นแรกเฮ็ดแจ่วก่อนนะครับผม ขออนุญาตปรุงแจ่วสักครู่หนึ่ง ปรุงแจ่วพี่น้อง ปรุงแจ่ว ข้าวคั่วครับพี่น้อง ข้าวคั่ว ข้าวคั่วครับ ใส่พอประมาณข้าวคั่วคั่วเองพี่น้องครับหอมหอมครับพี่น้อง ข้าวคั่วคั่วเองครับดำๆเนี่ยครับโอ้สุดยอดเลย โอ้แมงวันเดี๋ยวงุ้มไปก่อนพี่น้องงุ้มเนื้อไปก่อน นี่ จะมาเจาะของฉันนะ อูมามิ อูมามิลงไปมักเสียบหน่อยใส่หน่อยใส่หลายเสียบหลายเพิ่นว่าพริกป่นครับพี่น้อง พริกป่นลงไป วันนี้เราจะมาจุ ทีมงานออกให้ใส่มันเบิดพี่น้องครับจานร้อยก็เลยมาเฮ็ดผู้เดียว นะครับเพราะว่าเขากินเบิดแล้วไม่ผู้ใดมากินน้ำจานร้อยเลย เพียต้มแล้วครับพี่น้องครับเพียต้มแล้ว ผสมบีพร้อมครับเพิ่นเอาผสมบีให้เลยนะครับพี่น้อง ใส่เพียจักหน่อยพี่น้องเอ้ยนี่ครับพี่น้องครับเอาใส่เพียลงไปครับพี่น้องมาเลย ของดีๆเอาขี้มาใส่แล้ว นี่ครับแมงวันสิมาจ่อเพียนี่แหละมันได้กิน นี่ น้ำปลาครับบัดนี้ น้ำปลาลงไป นี่ ตบท้ายด้วยผักหอม เนี่ยครับพี่น้องครับเบ้ยขาดขนาดเลย เจียวจุครับพี่น้องเจียวจุปานเจียวบกม่วงวะ เดี๋ยวหัดอันนี้ไปก่อน ผักหอมครับพี่น้องผักหอมก็ปลูกเองครับในยุกระถางนี่นะครับนี่ ใส่ผักหอมนะครับพี่น้อง มาเด้อผู้ใดเด้อกินจูเด้อ เชฟไม่แน่ผู้ใดแน่ครับอยู่ให้บนเต็มอยู่บน เพิ่นพากันไป ปลูกมันครับพี่น้องครับเมื่อวานในฝนตกแห้งมื้อนี้บ่มีฝนก็เลยแดดออกแน่ก็เลยได้ปลูก นะครับนี่ครับผักหอมใส่ลงไปโอ้ลมลมลม นี่ครับเป็นเจียวจูเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้สูตรยอดนะครับเนี่ย ขมอำลำพี่น้องเอ้ย เพียขมดีขนาดครับเพราะว่าเพิ่นผสมบี <laughs> ครับพี่น้องเอ้ย แนวแสบแนวนัว เรียบร้อยครับเจียวครับบัดนี้ซอยจูครับบัดนี้ซอยเนื้อครับพี่น้องบัดนี้ซอยเนื้อ จับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยงุ่มไว้ว่างั้นแมงวันมากครับพี่น้องครับนี่ โอ้ยใหม่ๆสดๆพี่น้องครับอ่ะ นี่ของแท้ครับพี่น้องครับตับนี่สุดยอดเลย เดี๋ยวขออนุญาตซอยตอนนี้จะค่ำก่อน งัวขาเองงัวอยู่กับบ้านพี่น้องครับนี่ ก็เลยกล้ากินน้ำเพิ่นได้จังน้อยมื้อนี้ ปกติกับท่านกล้ากินดอก แต่ว่ามันอดใจบ่ได้มันคืดอยากพี่น้อง แนวกินแนวเสียบอยู่น้ำผู้อยากเนาะพี่น้องเนาะอ้าว นี่ครับพี่น้องครับ บุ้ย ตอนบักใหญ่เลยใส่อ้วนพร้อมพี่น้องมาดิมา แนวเสียบนะครับพี่น้องใส่นี่ คักกระเทียได้ใส่นี่ได้ อันนี้ ใส่พันกับตับนี่โอ้ยคักพี่น้อง ขมอำล้ำดีขนาดพี่น้องเลย นี่ครับ เนี่ยมักจานหลอยได้ใส่นี่ ของแท้ อันนี้ก่อน ซีนน้ำจักน้อยพี่น้องเอ้ยซีน โอ้ยมีดก็ดีคือบ่เข้าใส่เนาะมีดเนาะ คันแท้หน้าครับพี่น้องคันแท้หน้า ของดีมีหน่อยครับพี่น้องคันแท้หน้า โอ้ยมีดปานกับปั้นบาดนี่ ถีดโคกเจ้าบาทก่อนพี่น้อง <laughs> โอ้แมงวันมาแล้วงุ้มไปก่อน นี่ครับฝนมีดมาแล้วบาดนี่มา สวยง่ายหรอพี่น้องบาดนี่ เอามีดไปขีดโคกมาบ้างหัน ไว้ไปพุ่นไปให้จอนะพุ่นไหม มองให้จอก็มีอยู่ไหมคือบ่ไปจอเอ้ยฝูงบินต่ำนี่ แนวใดเนาะฝูงบินต่ำนี่เนาะ เรียบร้อยพี่น้องครับเจียวครบเรียบร้อยโอ้ลืมบักสะจาดครับเดี๋ยวบักสะจาดจักบาทก่อน โอ้ยบักสะจาดบักสะจาด นี่ สมจังหน่อยสมจังหน่อย ผสมผสม มันจะขึ้นน้ำผึ้งพี่น้องเอ้ย เดือกบาดนี่มาพี่น้องมาซอยจุครับผม จวดจวดผู้เดียวอยู่เฮือนนี่ละ โอ้ย มาพี่น้องมา กินซอยจุกับจานหลอยครับพี่น้องครับมื้อนี้ ซอยคักๆเลยตับคักๆเลยมื้อนี้ครับ เนี่ยนะครับเบิ่งน้ำกันแล้วพี่น้องเด้อโอ้เขียงคืออยู่ต่ำแต่เนาะเดี๋ยวหาในห้องเขียงก่อน มาพี่น้องครับบัดนี้ครับจุตับกับใส่อ่อนพี่น้องครับ30 กีบก็มีคันแท่หน้าพร้อม <coughs> จุตับ กับใส่อ่อนพี่น้องครับเนี่ย ผู้ลางคนอาจสิ บ่มักใส่ปานใดนะครับแต่ว่าใส่กับตับเนี่ยมันสิขมมันล้ำใส่กันพี่น้องครับนี่นะครับผม จุตับกับใส่อ่อนพี่น้องเอ้ย คุยแก้วบัดนี่ บังนี่พี่น้องเอ้ย ง่อยไปสดหอมพี่น้อง หอมขนาดพี่น้องเอ้ย เนื้อบ้านเฮาพี่น้องเนื้อใหม่ๆ สุดยอดพี่น้องเนื้อขายเองครับ <coughs> เนื้องานดองเพิ่นพี่น้อง คันแท้หน้า ใส่ ตับนี่ห่อกันเลยพี่น้องครับ3 อัน คันแท้หน้าใส่ตับ คุยเจียวบัดนะ มาบ โพดแล้วพี่น้องโพดแล้ว ยังอีกบักหลายครับพี่น้องครับ ก้มไปก่อนสร้างแมงวัน เหงื่อแตกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเอาอีกสักเป๊กก่อน กินผู้เดียวสองเป๊กก็พอแล้ว กินเพราะเป็นยากระใส กินหลายๆบดีครับพี่น้องครับ มันสิเมา <laughs> โอ้คักหลายคักหลาย อีกจะบัง ยุบบัดนี่ ใส่อ่อน มาจากสองตอนเลยมันหน่อยโพด ใส่อ่อนสองตอน ใส่กับเนื้อบัดนี่ นี่พี่น้องครับใส่อ่อนกับเนื้อ คุยเจียวคักจะบาดกันนะ โอ้เจียวยังมาเผ็ดอ่ะ พริกตำเองครับ ขมมัน ผักหอมกระปุกเองไร้สารพิษ ผักปลอดสารพิษพี่น้อง มันจะมีห้อยแมงกัด ปลอดสารพิษ คันเขาวันห้อนนี่เข้ากันขนาดพี่น้อง โอ้ยตับ คันเทนา คันเทนาบวกตับบวกไส้ คันเทนาบวกตับบวกไส้ครับพี่น้องครับนี่ครับคำใหญ่ๆ ตุ้ย กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวบ่ได้พี่น้องเด้อมากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย คักหลายคักหลาย ขันเพิ่นบ่ได้เอาเขยไปให้ไผ่เอาไผ่บ่ให้เขยก็คือสิบ่ได้กินซีนมื้อนี้ครับ โอ้ เผ็ดเผ็ดเผ็ด เอาสามอย่างคือเอาพี่น้องครับตับเนื้อแล้วก็ใส่ บักพริกเท่าแม่ขัวครับเผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย เอาตับใส่เนื้อสามอย่าง นี่เขาที่เด็ดครับผักหอม ผักหลายพี่น้อง จะคำ ใส่ครับตับ โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดผักหอมผักสะระแหน่เผ็ด โอ้หลุดหลุดหลุดเด้อเกลือแก้วเลยพี่น้องเกลือน้อยกอกตวมแล้วบัดนี้ งัวน้อยเกลือกตวมแล้วพี่น้องเอ้ย หัวแตกเลยพี่น้อง อีกคำหนึ่ง ตัวนี้เอาไปกินหมดแล้วครับทีมงานเดี๋ยวงุ้มไว้ ตั้งไม่วันจั๋ว มาอยู่จะข้ามพี่น้องอ่ะ ย่างสามตอนรวบเลย อยู่แล้วอยู่แล้วบัดนี้ สมอยากเลยพี่น้องเอ้ย คักหลาย กันเทนา ซีน ตับหวาน นี่นะครับ จุเจียว โอ้ยทั้งเผ็ดทั้งหอน นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยเฮียเฮีย คำใหญ่ๆพี่น้องครับ สุดยอดพี่น้อง สมอยากสมอยาก อ่ะโอเค คลิปนี้ ส่งท้ายใส่วันนี้จักเส้นวะ กำลังแซ่บใส่อ่อนนะครับเดี๋ยว ส่งท้ายคลิปไปจัก ตอนสองตอนกันพี่น้อง แนวมักจะลอยใส่ ซอยหน่อยๆแต่ว่าขยุมสองหยุมสามคือเก่า นี่ครับพี่น้องใส่อ่อนครับ เออตัว ใส่ละ นี่ครับใส่อ่อนครับซอยเขาจะบาดก่อน ใส่สี่ตอนเลยพี่น้องเลยขั้นเขียว กินใส่กินใส่ผีกินใส่พี่น้องผีกินใส่ <laughs> ผู้ใดบ่เคยกินก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดเคยกินครับ สิมักก็จานร้อยอยู่ดอก ใส่อ่อนมันเนี่ย ใส่อ่อนงัวนี่สุดยอด ของความแซ่บ บ่ทันแล้วอยู่ ว่าสิจงให้ทีมงานพี่น้องเอ้ย มา บังช่วงท้ายบังนี่ดู เอาอันเนื้อตอนใหญ่ๆห่อตับจะบัดโอ้อันห่อใส่ เนื้อตอนใหญ่ห่อใส่โอ้ผ้าขี้ริ้วลืมพี่น้อง นี่ครับผ้าขี้ริ้วครับลืมเลยเอ้ยสีกเลยเนี่ย ผ้าขี้ริ้วใส่ แล้วก็ซีนตอนบักใหญ่ครับส่งท้ายคลิปนี้ด้วยคำนี้ครับพี่น้องครับมา มาบเขาให้ครับสามอย่างครับใส่ ผ้าขี้ริ้ว แล้วก็ซีนครับพี่น้องครับโอ้ย นี่เอากล่องกับบริษัทปันไดสร้างมัน จุเลยครับพี่น้องจุเลยเนี่ย มวบเข้าให้ โอเคพี่น้องครับขอบคุณแล้วครับคลิปนี้ครับ โอ้ยสุดยอดซอยจุ